ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่หกมกราคมสองห้าหกเก้านะครับที่ต้องบอกเลยว่าฮุนเซนเริ่มจนตรอกหนักเข้าทุกวันเพราะล่าสุดล้มแนวแตกครับเขมรถึงคาดเจ็บสองนายพื้นที่ช่องบกหลังจากมีการยิงปืนคอเนี่ยตั้งใจเล็งมาใส่ไทยเราเลยแต่ก็ยังมีการแก้ตัวที่อเนจอนาถใจมากๆกับฝั่งของเขมรซึ่งก็เป็นเหตุผลให้ไทยเราครับยกระดับสูงสุดในการป้องกันตลอดแนวชายแดนพื้นที่กองทัพภาคที่สองกันเลยทีเดียวพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องราวคือเขมรเนี่ยมีการฟ้องเราเรียกชดใช้ค่าเสียหายครับจำนวนสิบล้านล้านคือเป็นเงินที่เยอะมากๆแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นบอกเลยว่าคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มและก็จุใจกับคำแก้ตัวของเขมรจริงๆมาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนครับกับกรณีที่ฝั่งเขมรเนี่ยมีการยิงปืนคอมาตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้เลยนะครับก็คือวันที่หกมกราคมปีสองห้าหกเก้าคือประเดิมตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยครับกับเขมรก็เลยส่งผลให้กำลังพลของไทยเราเนี่ยบาดเจ็บซึ่งเป็นผบร้อยด้วยและรายงานล่าสุดครับฝั่งของกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการอ้างออกมาครับว่าเมาซึ่งเป็นการยิงมั่วแต่นี้ผมไม่เชื่อนะมันก็ถูกต้องกับฝ่ายไทยเราครับที่มีการแจ้งเตือนไปยังฝั่งกัมพูชานะว่าให้เคร่งครัดในข้อตกลงหยุดยิงหลังจากตรวจพบการยิงปืนคอครับมายังฐานที่มั่นของฝั่งไทยเรารายงานออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับก็เป็นช่วงเช้าของวันเลยกับโฆษกกองทัพบกเนี่ยออกมาแถลงการว่าในวิธีการยิงครับก็เป็นการยิงมาจากฝั่งกัมพูชาส่งผลให้กำลังพลของไทยเราได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดหนึ่งนายแล้วจากนั้นครับหน่วยในพื้นที่เนี่ยก็ได้รับการประสานงานจากฝ่ายกัมพูชานะแล้วเขมรก็อ้างว่าไม่ได้มีเจตนาใช้อาวุธยิงมายังฝั่งไทยเราแต่กรณีดังกล่าวครับเป็นเพราะความผิดพลาดจากการปฏิบัติงานของกำลังพลของฝ่ายกัมพูชาเองซึ่งหน่วยทหารของเราในพื้นที่นะครับก็ได้แจ้งเตือนไปยังฝั่งกัมพูชาว่าให้มีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นพร้อมกับมีการส่งสารกำชับแจ้งเตือนไปเลยครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเนี่ยฝ่ายไทยเราก็จำเป็นต้องปฏิบัติการตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเองด้วยซึ่งในขณะนี้นะครับตลอดแนวชายแดนกัมพูชาเนี่ยปัจจุบันก็อยู่ในช่วงเฝ้าระวังแบบติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นช่องบกเขาพระวิหารเอ่ยหรือว่าแนวรบจุดอื่นครับที่ยังมีการเคลื่อนกำลังของฝั่งเขมรเองนี่ก็มีการอัปเดตสื่อสารออกมาของกองทัพภาคที่สองหรือว่ากองทัพบกกับสถานการณ์ล่าสุดที่เราเนี่ยโดนยิงปืนคอใส่นะครับทางฝั่งนายกไทยเราก็ได้มีการสั่งกองทัพยื่นประท้วงกัมพูชาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงครับให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยออกหนังสือถึงรัฐมนตรีการต่างประเทศของกัมพูชาและชี้แจงมาอย่างเป็นทางการในทางการทูตนี่คือสิ่งที่เราดำเนินการกลับไปล่าสุดนะครับก็คือการออกแถลงการเตือนกัมพูชาและก็การยื่นประท้วงว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและให้ออกหนังสืออย่างเป็นทางการมาเนี่ยในทางการทูตคือมันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าการยิงปืนคอด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกับการที่จะมาอ้างว่าเฮ้ยเป็นความผิดพลาดในการยิงซึ่งอัปเดตมาแล้วเนี่ยจากแนวหน้าก็บอกว่าคือมันไม่ใช่การยิงเช็คแนวอย่างแน่นอนนะครับเขมรตั้งใจยิงเข้ามาที่บังเกอร์หน้าแนวที่ฐานไทยเราอยู่บริเวณพื้นที่ตรงนั้นเนินสี่หกเก้าฐานภูมะละกอในพื้นที่ช่องบกซึ่งพอเกิดเหตุปั๊บเนี่ยผบ.หน่วยของฐานเขมรครับก็เข้ามาโทรเจรจาแบบวุ่นวายเลยเพราะฐานไทยเราเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะตอบโต้ไปแล้วเหมือนกันแล้วก็บอกว่ากำลังพลเนี่ยเมา ไร้วินัยย้ำอีกครั้งว่าเมานะครับแต่มันแก้ต่างไม่ได้กับเรื่องแบบนี้นะครับเพราะทหารปืนใหญ่ของฝั่งไทยเราเนี่ยก็ข้องใจเหมือนกันครับว่าการยิงปืนคอมันเป็นอุบัติเหตุได้ยังไงเนื่องจากมันไม่ใช่ปืนสั้นปืนเล็กปืนยาวที่มันจะลั่นได้กับการยิงนิ้วเดียวแต่ว่าปืนคอครับมันมีหลายขั้นตอนมากๆก่อนที่จะยิงนะอย่างข้อเท็จจริงล่าสุดเลยก็คือคนเมาเนี่ยยังไงก็ยิงไม่ได้นะครับเพราะเป็นอาวุธประเภททีมต้องใช้กำลังพลประสานงานกันเนี่ยประมาณ สามถึงห้า นายไม่ว่าจะเป็นพลยิงพลเล็งพลบรรจุซึ่งคนเมาเพียงคนเดียวครับก็ไม่สามารถปฏิบัติงานครบวงรอบจนกระสุนออกจากลำกล้องได้และขั้นตอนก่อนที่จะยิงครับก็ต้องมีการตั้งฐานปืนเลือกส่วนบรรจุถอดสลักนิรภัยซึ่งเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้สติและก็วินัยสูงมากนะครับไม่ใช่การเหนี่ยวไกเพียงครั้งเดียวเหมือนปืนเล็กนะแล้วความแม่นยำเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการตั้งลำกล้องลำปืนเอาไว้จริงๆเพราะการที่กระสุนตกใส่เนินสี่หกเก้าพอดีเนี่ยมันบ่งชี้ชัดเจนเลยครับว่ามีการคำนวณมุมยิงแล้วก็เป้าหมายใหม่ไว้ล่วงหน้าซึ่งหากเป็นอุบัติเหตุหรือว่าคนเมายิงเนี่ยวิถีกระสุนจะไร้ทิศทางและก็ไม่ลงเป้าหมายสำคัญมันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่าสำหรับเขมรนะครับสรุปก็คืออันนี้เนี่ยผมเชื่อว่านะผมคาดการณ์ว่านี่ก็คือการเจตนายิงพิสูจน์ทราบโดยใช้ข้ออ้างเรื่องของความเมาครับเพื่อที่จะลดระดับความผิดพลาดทางการทูตมันเป็นการแก้ต่างที่ยอดแย่แห่งปีเลยก็ได้นะครับเริ่มปีใหม่มาเนี่ยเขมรแก้ต่างแบบเหมือนเด็กไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลยบอกว่าเมาแล้วทหารเขมรจะไร้วินัยขนาดนั้นเลยหรอจุดบริเวณเนินสี่หกเก้าเนี่ยอยู่ใกล้กับเนินโนเนมนะครับทั้งสองเนินไม่ว่าจะเป็นสี่หกเก้าหรือว่าทางทหารเขาเรียกกันเนี่ยภูมะละกอซึ่งก็มีฐานไทยเราเนี่ยประจำการอยู่บนยอดตรงนั้นชัดเจนเลยและก็มีถนนที่สร้างจากฝั่งไทยเราครับขึ้นจากภูทางเหนือโดยภาพรวมของพื้นที่แถบนี้ครับฐานไทยเราเนี่ยก็ได้สร้างเส้นทางเชื่อมทั้งสองเนินเอาไว้แล้วเนินโนเนมกับเนินสี่หกเก้าแล้วก็มีการสร้างถนนไปยังบริเวณเนินอื่นๆด้วยส่วนฝั่งของเขมรเนี่ยจุดเนินสี่หกเก้าครับเขมรก็จะมีถนนเล็กๆเลาะแนวตีนเขาอยู่ซึ่งก็น่าจะเป็นถนนเก่าที่ไม่มีการขยายหรือว่าปรับปรุงใดๆโดยในห้วงของการสู้รบที่ผ่านมาครับเขมรก็พยายามโจมตีเนินสี่หกเก้าเนินนี้นะเพื่อที่จะรุกเข้าพื้นที่ช่องบกของฝั่งไทยแต่ว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยต้านทานเอาไว้ได้ครับซึ่งดูจากสภาพภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเนินดังกล่าวมีพื้นที่สูงกว่าบริเวณโดยรอบเหมาะแก่การจัดตั้งเป็นฐานที่มั่นฐานกำลังซึ่งหากใครที่สามารถยึดเนินนี้เอาไว้ได้เนี่ยก็สามารถจัดยุทธวิธีและก็ได้ดีกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นที่แน่นอนโดยสรุปก็คือทั้งสองเนินครับฐานในเราเนี่ยยึดเอาไว้อยู่ณตอนนี้แต่ก็ยังมีเขมรเนี่ยก่อกวนยั่วยุเป็นลักษณะแบบนี้เลยนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับตามแนวชายแดนของไทยเราโดยเฉพาะพื้นที่ดุเดือดตึงเครียดอย่างช่องบกส่วนฝั่งของเขมรครับมันมีอีกการแถลงหนึ่งก็คือมาเลโสเยตาล่าสุดครับกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าเสียงระเบิดที่ดังขึ้นเนี่ยอันนี้รายงานจากฝั่งเขมรนะก็บอกว่าขยะระเบิดที่ช่องบกทำให้เขมรครับเจ็บสองนายและก็เร่งประสานไทยเราเนี่ยให้คลี่คลายสถานการณ์อันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรายงานจากฝั่งของเขมรให้ประชาชนของพวกเขาทราบให้เหมือนเวทีโลกทราบไปเหมือนเขมรเองถ้าเกิดมีการยิงก่อนเนี่ยจะเพลี่ยงพล้ำทางการทูตอย่างแน่นอนก็เลยมีการแก้ต่างออกมาแบบนี้นะครับเพราะปกติถ้าเกิดมีเสียงระเบิดดังขึ้นเนี่ยมาเลเซียตาก็จะโทษไทยเราก่อนไว้เลยว่าไทยยิงก่อนไทยเปิดก่อนทุกครั้งย้ำอีกครั้งว่าทุกครั้งเลย แต่ว่ามีครั้งนี้เนี่ยนะครับคือปฏิเสธออกมาว่าเสียงดังระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเสียงขยะระเบิดสิ่งที่กลาโหมของเขมรแถลงการออกมานะครับก็คือบริเวณพื้นที่มุมบีหรือว่าช่องบกในจังหวัดพระวิหารเองครับกำลังกัมพูชาเนี่ยจัดระเบียบและก็เพิ่มความเรียบร้อยภายในฐานที่มั่นแต่ขณะเดียวกันนั้นได้เกิดเหตุวัตถุระเบิดจากกองขยะครับส่งผลให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสองนายแบ่งเป็นบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งนายและตอนนี้ผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยถูกนำส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาแล้วซึ่งก็ยังมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าได้ประสานงานกับไทยเราและแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อร่วมกันแก้ไขสถานการณ์ได้เรียบร้อยแล้วและก็ยังย้ำว่ากลาโหมของกัมพูชาเนี่ยย้ำจุดยืนในการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศและก็ยืนยันความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการเคารพข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดเนี่ยมันเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเขมรคือแถลงการรอบนี้เนี่ยมันผิดสังเกตมากๆจากที่ผมติดตามมาทั้งหมดน่าจะหกเดือนได้เจ็ดเดือนได้เป็นการแถลงการที่เหมือนมีความกังวลในเวทีโลกสำหรับฝั่งของเขมรครับไม่งั้นทางด้านผบ.หน่วยเขมรเนี่ยน่าจะไม่มีการโร่มาขอเจรจาแน่นอนว่าเฮ้ยกำลังพลของฉันเนี่ยเมานะฉันขอโทษด้วยแต่ที่จริงมันไม่ใช่ครับคือคำว่าเมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับการยิงปืนคอแต่ก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับยังมีหนึ่งเรื่องราวที่ใหญ่ไม่แพ้กันก็คือฮุนเซนครับในทางการทูตเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนประเสริฐแต่ยังมีการกล่าวหาไทยเราว่าใช้ปฏิบัติการทางทหารลุกล้ำดินแดนกัมพูชาซึ่งฝั่งของเขมรครับมีการประเมินความเสียหายสูงถึง สามแสน ดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าจุดสี่ ล้านล้านบาทเกือบสิบล้านล้านเลยคือมันเยอะมากครับน่าจะเกือบเท่าทุนสำรองของไทยเราที่มีอยู่ในตอนนี้ก็คือสิบล้านล้านบาทโดยสาระสำคัญของการกล่าวหาไทยเราครับก็คืออ้างว่ากองทัพไทยเราเนี่ยลุกล้ำเข้าไปดินแดนกัมพูชาถึงหกสิบไมล์มีการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายที่ไม่ใช่ทางทหารอย่างเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนชุมชนศาสนสถานและแหล่งมรดกโลกโดยก็ระบุว่ามีหลักฐานสามารถตรวจสอบได้ผ่านช่องทางทางการทูตพร้อมกับยังมีการขอคำแนะนำให้สหรัฐอเมริกาครับส่งบริษัทอเมริกาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการฟื้นฟูประเทศกัมพูชาหลังจากความขัดแย้งเกิดขึ้นซึ่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยย้ำอีกครั้งว่าเป็นข้อมูลการกล่าวอ้างของเขมรเพียงฝ่ายเดียวก็ยังไม่มีการยืนยันจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาหรือว่าฝั่งไทยเราแต่อย่างใดเขมรมโนภาพเองแล้วการฟ้องเงินชดเชยเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับเขมรก็ยังฟ้อง ยู เอ็น อีกต่างหากยังมีการกล่าวหาไทยเราว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงตามแนวเขตชายแดนแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็ตามบอกว่าไทยเราเนี่ยโจมตีทางทหารอย่างผิดกฎหมายหรือทำลายบ้านเรือนบ้างทรัพย์สินบ้างมีการบุกรุกปล้นสะดมเนี่ยอันนี้เป็นคำที่ร้ายแรงมากนะครับแล้วก็บอกว่ายึดทรัพย์สินส่วนตัวของชาวบ้านเนี่ยไปไว้ในครอบครองจึงมีการเรียกร้องให้ ยู เอ็น ครับตรวจสอบการกระทำของไทยเราและก็ให้ไทยเนี่ยหยุดการรื้อถอนและก็การขับไล่โดยบังคับซึ่งก็ยังรวมถึงให้ไทยเราถอนกำลังทหารครับและเปิดทางให้พลเรือนเนี่ยกลับถิ่นฐานอย่างปลอดภัยและข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือชดเชยความเสียหายให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เขมรมีการฟ้องเวทีโลกนะครับแล้วยังย้ำอีกรอบหนึ่งว่าความนิ่งเฉยของประชาคมโลกเนี่ยจะยิ่งซ้ำเติมวิกฤตและก็บั่นทอนความน่าเชื่อถือของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกแหละเวทีโลกเนี่ยเขาไม่สนใจเขมรเลยนะครับ ยู เอ็น แทบจะไม่ได้ค่อยรับเรื่องอะไรเลยนะขนาดมรดกโลกที่เขมรฟ้องไปแล้วฟ้องไปอีกเนี่ย ยู เอ็น ก็ไม่ค่อยมีปฏิกิริยาอะไรมากมายเหมือนกับรอบก่อนหน้านี้นะครับเหมือนเขาจะรู้ทันเขมรมากขึ้นแล้วก็หลังจากนี้คงต้องรอติดตามอัปเดตกันต่อไปแล้วครับผมเชื่อว่างานนี้เขมรจบไม่สวยมากๆเพราะดูแล้วเนี่ยเหลือเวทีเดียวที่เขมรจะต่อกรกับไทยเราได้ก็คือเวทีโลกก็เลยฟ้องแบบทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องก็ฟ้องนะครับฟ้องทุกเวทีการประชุมเลยสุดท้ายตายน้ำตื้นเกือบโดนไทยเราเนี่ยสอยอีกสักครั้งซะแล้วถ้าเกิดว่าเขมรอ้างว่าเมามายิงปืนคอของไทยเราได้ครับนักบิน เอฟ สิบหก ของไทยเราเนี่ยก็น่าจะเมาแล้วแบกไข่ไปทิ้งบ้านฮุนเซนได้เหมือนกันก็แฟร์ๆนะครับแลกเปลี่ยนกันได้และนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะครับยังคงจับตาและก็เฝ้าระวังสูงสุดกันเหมือนเดิมและหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย